ถ้างั้นพอจะถามได้ไหมครับใครเป็นผู้สร้างครับ อันนี้เพราะเป็นภาษาล้านนา
เราไม่ถามดีกว่า
อ๋อไม่ถาม
เราไม่ถามดีกว่า
โอเคโอเค
เราไม่ต้องไปถามดีกว่าเนาะ
โอเคนั้นไม่เป็นไร
พอเป็นความเชื่อเดี๋ยวถามเรื่องใครก็พูดได้อย่างนี้มันก็ไม่ดีออกสื่อไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อกังขาเยอะมาก
โอเค โอเค
ถ้าไม่ใช่สมเด็จโตสร้างแล้วใครอย่างนั้นอย่างนี้ยุ่งวุ่นวายไปอีก
อืมโอเคได้ครับ นั่นนี่ก็คือเป็นหนึ่งในพระพระเครื่องเนาะที่อาจารย์นิรันดร์มีอยู่แต่ว่ามีพระบูชาด้วยใช่ไหม
มีมีบาทด้วยบาท พระบาทบูชา
มีครับเอ่ออยู่อยู่อยู่ข้างในครับ
อ๋อเราไปชมกันดีกว่าเพราะรู้สึก อลังการมากข้างใน
อลังการ
ครับ
ครับ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวให้พาไปถามให้หน่อยถามบาทให้หน่อย
อ่า อ่าหยิบไม้ไปด้วยไหม
ดูพลังงานในบาท
เชิญเชิญกล้องเข้าไปก่อน
อ่า
เอาเอาถือไปเลยครับ
อ่าครับ
ปิดก่อน
ครับ
อาจารย์ดูดิพูดเลย
อาจารย์
ครับ ที่สำนักของอาจารย์นิรันดร์ อาจารย์นิรันดร์พุทธคุณนะครับก็ มี ของดีของที่น่าสะสมหลายประการนะครับดูจากภาพดูจากพุทธศิลป์ ดู
ก็
หลายประการอย่างอย่างนี้ครับดาบเนี่ยครับ อาจารย์ไปตรวจ หยกหรือยัง
เอ่อ ยังครับ
อ๋อครับเดี๋ยวต้องไปการการตรวจ
อันนี้ก็ดูถ้าท่าจะเป็นจะเป็นเนื้อหยกครับ
ครับแล้วก็มี
อันนี้จะพวกเป็นอ่าพวกเครื่องประดับ
คือเรา มาดู ดูดูพุทธศิลป์เป็นเกณฑ์นะครับความเก่านะครับก็สะสมพระแบบนี้
ครับ
อาจารย์ดูดูฐานพระฐานพระ
ก็เป็นการสะสมแบบทางเลือกนะครับ
ฐานพระจะไม่เหมือนไม่เหมือนเหมือนพระทั่วไป
สะสมแบบทางเลือกครับ
อ่า
แล้วก็
ยกยกยกพระดูฐานให้หน่อย
สาธุ
ดูฐานพระ
ดูดูด้านด้านฐานมีเม็ดพระธาตุมี
เม็ดพระธาตุจะมีเม็ดพระธาตุ
ครับ
ครับ
นี่พระอริยเมตไตรใช่ไหมครับ
พระองค์พระศรีอริยเมตไตรครับ
ซอสสีเรื่องไม่ตายครับ
อ๋อครับผม
สัตว์ภาษีเรียนมามาดูตรงตรงบาทนี่ครับมีสมเด็จตั้งเท่าไหร่
เอาพิเศษโอเค
สมเด็จเอ่อพันพันกว่าองค์ครับแต่แต่ละบาทนะครับ
พัน โอ้ พันกว่าองค์
พันกว่าองค์ครับ
นี่มาบางส่วนนะครับยังยังมีเหลืออยู่มั้งอาจารย์นิรันดร์
ครับ
ที่ยังไม่ได้ขนมาเพราะมี
ยัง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 ไม่เอามาไม่ได้เอามาหมด
มีทั้งหมดเยอะเนี่ยมาโชว์
ดูดูตรงนี้ที่หนึ่งมี
ตอนนี้พื้นที่
สถานที่มันเก็บยังไม่พอ
มีหลายพิมพ์มีหลายพิมพ์
ไม่ไม่พอ
มีหลายพิมพ์ มีหลายพิมพ์ โอ้เยอะมากเลย
บาทอันนึงอ่าอันนึงนี่ประมาณหนักกี่กิโลครับเนี่ยอาจารย์
โอ้ไม่เคยช่างอ่ะแต่ตัวยกสองคนอ่ะ
เอ่ อ
สองคน
ก็ครับก็ก็สองคน
เพราะว่าไม่ไหวเพราะตกบาทใหญ่บาทขนาดใหญ่ครับ
ยก อ่า
พิมพ์โอเคครับ
น่าหลายสิบกิโลอยู่ครับ
ก็ก็ชมภาพนะครับชมชมภาพกันไปว่า ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจ
ก็อันนี้ก็เป็นหม้อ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 โบราณใช่ไหมอาจารย์ดารัน
ถ้า
ครับ
ใคร
อันนี้คือหม้อไหโบราณใช่ไหม
มีโอกาส
หม้อเป็นหม้อไหไหไห
ได้สัมผัส
ที่ที่แพ็คด้วยพระ
โบราณ
ได้
รอดพระพรหมที่เป็นแพ็คด้วยมาคาบดินเต็มเต็มอยู่เลยครับเนี่ย
ของประมาณนี้มามาบูชาสะสมก็
สะสมไว้
น่าจะดีนะครับเป็นพลังงานที่ดีนำมาสู่ บ้านเรือนอาคารร้านค้าก็น่าจะเป็นพลังงานที่ดีที่จะ
นี่ครับนี่
ช่วย
ท่านก็บอกว่าถ้ามีก็แบ่งเอา
ดึงดูด พลังงานด้านโชคลาภโภคทรัพย์เมตตาคุ้มครองภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
สร้าง เออมองเห็นก็ต้องทุบทิ้ง
การที่เราได้บูชาพระดีพระแท้
ก็จะทำอยู่ตรงเนี้ยตรง
มีพลังงานนี่นะครับว่า
จะทำเป็นแบบ
จากประสบการณ์ตัวผมเองเนี่ย
ให้คนไอ้อะไร
ผมค่อนข้างเชื่อว่าสามารถ
จะแขกดูแลบ้านก็จะพักที่เดิม หน้าบ้านอยู่ทางนู้นอ่ะทิศเหนือเดี๋ยวทิศทิศตะวันออกนี่ค่ะ
ช่วย ให้ชีวิตดีขึ้นครับ
ตะวันออกอยู่นี่ค่ะ อันนี้เหนือ
ผมเชื่อแบบนี้นะครับ
อาชอบไอ้ทำประตูทางเข้า
อาจารย์นิรันดร์มีอะไรจะเสริมหน่อยไหมครับ
พวกนี้จะเป็นกลุ่มจะ
ทิศเหนือ
อ่ะ
เป็นกลุ่มสายวังนะครับ
อาจารย์
ตะวันออก
โอเคครับ
เขาบอกว่าเออดวงต้องเอาทิศเหนือตะวันออกไม่ค่อยเท่าไหร่
สายวัง ก็ได้เก็บสะสมไว้
ก็ต้องต้องเหนือ
พอสมควรเหมือนกันครับ อยู่ทางโน้นก็คือไม่ได้
เยอะเยอะ ยังไม่ออกมา
ไม่ได้เอาออกมา
หมายถึงวิบากมันเยอะมันต้องเหนือทุกอ่ย่าง
อาจะมีพระ
เหนือมนุษย์ไง
ที่ อาจจะ
เขา
บางทีก็อาจจะแปลก
ทุกอย่างอ่ะเขานั่นกับเราอ่ะ
แปลกๆหน่อยแต่ว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณ
คนที่มานั่นเราอ่ะเนาะโอ้ มันต้องเหนือเขาอะ
สูงมากนะครับ
ถ้าเราทำใต้เขามันก็ใต้
เป็นเป็นของดี
มันต้องดูอย่างนี้
ลองไหมลองลองให้
ก็
ถ้าทำบ้าน
อภัยจับได้ไหม
ก็ลอง
แต่ที่
เอาอาจารย์พาเขา
เอ่อ
ประตูบ้านเขาลาด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เก็บสะสมไว้
อันนี้
เอาโชว์
เอา
บ้าน
หน่อยให้พาโชว์หน่อย
ลองสัมผัสพลังอ่ะ
อ่ะ
สัมผัส
ลองสัมผัสพลังดูว่ามันอ่า
สัมผัสแล้วดูหันหันหน้าทางกล้องหันหน้า
ทำ
ดี
ทางกล้อง
อะไรนาไม่ได้
จริงไหมอ่าตรงหน้าปู่นี่แหละ
หันหน้าปูเลยอ่ะ
หมอดูบอกโหราศาสตร์บอกว่าโอ้โหใครก็ทำอะไรเธอไม่ได้ดูทิศบ้านเธอดู แล้วดวงเธอ
อาจารย์ได้รับไหมเดี๋ยวมือท่านเดี๋ยว ไปด้านไหนพูดได้นะครับ
ครอบจักรวาลค่ะ
เขาจักรวาลครับอะไร
เมตตามหานิยม
ครับ
โชคลาภ
โชคลาภ
ลาภ
ตั้งใจนึกปรารถนาเอาค่ะ
สร้างนานมาก
สร้างสร้างนานไหมครับลองสอบถามหน่อยครับ
โบราณกาลนะคะ
สร้างสรรค์โบราณกาลเลย
ค่ะ
มันดีคือจะมาแต่
โอเค
ผู้มีพลังสูงส่ง ที่สร้างขึ้นมา
ผู้มีพลังสูงส่งสร้างขึ้นมาสูงมากสูงมาก
สูงมาก
สูงจริงๆ
จำนวนปีสักกี่ปีมาแล้วครับ
ขึ้น
จำนวนจิตครับ
ผมจะถามหน่อย
พันพันปี พันพันปี
พันปี
พันกว่าปีขึ้นอ่ะ
นานแล้ว นานแล้ว
ก็ พระคงอ่ะเรานึกถึงพระคงอ่ะอ่า ข้างหลังที่เป็นพระคงลำพูนนะครับ
โอเคเดี๋ยวผมผมจะขออนุญาตให้ถามบาทให้หน่อย
ก็ต้องเป็น
เนาะไหนๆก็มาสัมภาษณ์ละไหนๆก็จะพิสูจน์ถามบาทบาทว่าเนี้ย
อ่ะ
มีอายุเท่าไหร่ ลองสืบถามครูด้วยหน่อยนะครับ ไหนๆเราก็ ก็เชื่อสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็ต้องถามดูว่า จะเป็นไปได้เขาว่ากันอีกที ลองสถามดูนะครับเนาะดูความเชื่อนะครับ
องค์หลายล้าน เนี่ยสมบัติของกินไม่หมดแล้วอันนี้ของ
หลายหลายพันปี นานนานมาก กว่าจะได้มาเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะ พลังพุทธคุณมากล้นคณา
สาธุ
สาธุสาธุครับโอเคโอเคแล้วทีนี้
เป็นพลังงานที่ฟุ้งมา
ครับ
เยอะมากเวลา
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
สาธุครับ
สรุปไปไปตั้งเราไปนั่ง
ครับก็สิ่งที่นำเสนอไปเนี่ยนะครับว่าเป็นเป็นการตรวจพลังงานนะครับว่าก็ฟังด้วยด้วยด้วยปัญญานะครับด้วย
แต่งของ
อาจารย์ทำยาไปเหรอเดิน
วิจารณญาณนะครับ
เนี่ยเนี่ยจะสรุป
ครับขอบคุณครับ
จะสรุปแล้ว
เดี๋ยวสรุปก่อนสรุปก่อน
อ่าอ่า
โอเคมันมาละโอเคโอเคก็มาดูพระเครื่องแล้วก็จับพลังกันครั้งนี้ก็ได้ความรู้กันพอสมควรเลยนะครับอ่าโอเคสรุปเนี่ยครับในงานประกวดอ๋อประกวดพระเครื่องครับของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทยในวันที่สอง
ที่สอง
พฤษภานะครับ
ครับ
ก็จะมีการจับพลังนะครับแล้วก็จะ
อ่านี่ก็
เชิญเชิญจะได้พบกับอาจารย์ทุกท่านนะครับในงานด้วยนะครับ
ครับ
โอเคอาจารย์แต่ท่านจะมีอะไรจะ
ก็ใครอยากมีพระเอาไปตรวจไปเช็คเชิญในงาน
อ่า
ครับ
วันงานวันที่สองพฤษภานะครับเนาะ
ครับ
ครับ
อืมก็จะเจอพวกผม
ครับผม
เจอกับพวกเราครับ
พ่ออาจารย์สถิต
ครับ
อืม
อ่าทั้งหมดในในงานวันที่สอง
อืมครับผมถ้า
ครับ
พระของท่านท่านมีแล้วยังคาใจว่ามีพลังหรือเปล่า
มาตรวจพุทธคุณได้
อ่าใช่ครับ
เอ่อเราก็มี
อยากจะรู้เรื่องพุทธคุณพระว่าพระของท่านมีพุทธคุณอ่าไหมก็
ใครเชื่อด้านนี้ก็มาครับเชิญทุกท่าน
ครับ
เรียนเชิญวันที่สองพฤษภาครับ
นะครับผม
ผมขอ
ที่
ที่ไหนครับ
ที่อ่า ที โอ ที นะครับ
ที่โอที
ครับผม
ของไอ
โซนไหนครับโซนที่แถวไหน
อ่าตึกตึกห้าชั้นสอง
ครับ
นะครับนะครับนะครับหรือถ้าสงสัยประการใดก็โทรที่ศูนย์หกสามหกเก้าสองสองห้าหกห้านะครับ
ครับว่า ศูนย์หกสาม
สาม หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
สองห้าหกห้า
สองห้าหกห้านะครับ
นะครับสอบถามได้เลยนะครับ
ครับก่อนจะจบคลิปนะครับว่าผมขอย้ำตรงนี้อีกนิดนึงนะครับว่าพลังงานพระเครื่องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญประการสำคัญทีเดียวการที่ได้สวมใส่พระแท้มีพลังงานที่ดีนะครับว่า ผมพูดเสมอเหมือนกับเราขับรถมีประกันนะครับ การที่ได้ตรวจพลังงานเนี่ย ก็อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ ไร้สาระนะครับ คือคือผมตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเป็นเรื่องสำคัญทุกคนก็คาดหวังดังนั้น ก็พวกเราพยายามสืบสาน รักษานะครับ อนุรักษ์วิชานี้ต่อยอดให้ไม่ให้สูญหายไปนะครับ ก็บางทีก็ ที่ผมพูดว่า มันพิสูจน์เชิงประจักษ์ไม่ได้ แต่การที่ท่านมีพระครับว่าลองให้ จับสักจับพลังสัก สี่ห้าคนผ่าน แล้วก็ท่านก็ลองเอาใช้ percentage มามามาชั่งน้ำหนักดู ถ้ามันมีพลังก็ น่าจะดีนะครับ ผมเสริมแค่นี้ครับ
โอเคครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ